เราว่ามันโอเค
มันได้
เวลาไปตะคริวฮะ
มันได้ใช่ไหมมันได้
มันได้แล้วมันเอาขามัน เนี่ยอันนี้เออโกยขึ้นไปตรงน่องนี่นะไอ้ มันเวลาเราปวดน่องอะเวลาเรา เป็นตะคริวอะไรพวกเนี้ยมันโอเคนะ แล้วมันมีเข่าตรงนั้นเข่าเราอะมันกระดันไว้พอดีไง มันเตะไม่ออกไงใช่ไหม
ไปไหนไม่ได้
เออไปไหนไม่ได้ โอ้โหโดนนะเนี่ย
เส้นมันดึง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 
ใช่ ฮะเส้นมันมันมันดึงดึงฮะ โดนนะเนี่ย มันมันมันโกยยันถึงตรงตะตุ่มเลยนะเอาตรงน่องเลยนะตรงส้นได้เลยนะ
มันเล่นไปใช่ไหม
อืม ใช่ นะลองไปทำดูนะว่าโอเคโอเคนะเนี่ย